ครับห้าสิบเจ็ดแล้วจ้า
โอ้โห
อาหารกินให้เรียบร้อยนะครับกินข้างในไม่ได้นะ
เข้ามาแล้ว
ใครบริจาคคิวอยู่เนี่ยขึ้นมาได้แล้ว
เตรียมนะครับ
เข้ามาแล้ว
ตัวระวัง ระวัง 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 ระวัง
กี่ระวังเลย
อยู่หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่หนึ่ง
เชิญครับ
ไปไปไป
ห้าสิบแปด
ระวังนานจัด
ไม่ เคาน์เตอร์ เราอยู่สีอะไร
เต็มที่นะไม่รู้อยู่ตรงไหนบอกตำแหน่งด้วย
เราอยู่เลขสามเราอยู่เลขสาม
เลขสามมีเลขสามขวาล่างใช่ไหม
เสียงหายแล้ว
นี่สีเขียว
โอ้โห
เรา
เข้ามา
เราชนกับกิลฟินิกนะเราชนกับกิลฟินิก
รู้เลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้ search ชื่อเอา
ก็งงว่ารู้ได้ยังไง
ไอ้รูปปีกอ่ะมันไม่รู้ของใครวะ
รูปปีกเยอะนะ
ไม่มีคนนะมีสองกิวนั่นเรากับฟินิกที่เราชนกันอ่ะอีกสองกิวข้างบนไม่มีสักคนเลยวะ
สองไม่มี
เอาสองบล็อกเลย
ชนกับข้างล่างอ่ะเนี่ย
เออเอาบอสข้างบนหน่อยเอาบอสข้างบนหน่อย
ส่งคนไปบอสบนครับคน
ทีมบอสไปข้างบนเลยครับทีมบอสที่สิบหกสิบเจ็ดไปข้างบนเลยส่วนที่เหลืออยู่ข้างล่างงั้นส่งอย่างนี้เลยส่งง่ายๆเลย ตีบอสไปข้างบนแล้วก็เอ่อกรุ๊ปพิวฝากดูบ้านด้วยกับบอสเป็นหลัก
ครับผม
สู้สู้ได้แหละ ไม่มีเหตุผลที่จะสู้ไม่ได้สู้ได้แหละคิดว่า เต็มที่นะเต็มที่นะ
ไม่ไม่ไม่มี
ระวังเขาแล้วเอาสามสาวด้วยนะ
เออเออระวังสูตรสามเสาเขาด้วยนะ คนเขาก็เยอะอยู่นะคนเขาเยอะอยู่นะ
ตีเสาบ้านไปตีเสาบ้านเขาเลยตัดเลย
โอ้โหไม่ต้องรอ
ต้องดูว่าชนเข้าหรือเปล่า
ไปแปดเหรอพระ
ห้าห้าสี่สาม
นับถอยหลังนะครับเตรียมครับบัฟให้เรียบร้อยวิ่งครับเตรียมไปทุกคน ทุกคนเชิญหมายเลขสองก่อนครับ ยกเว้นตีบอสนะไปเสียบบนเลย ไปเอาบอสบนเลยมันไม่มีกิวไปเอาบอสบนเลย ฝากด้วยนะถ้าได้สองบอสนี่บันเทิงเลยนะบอกเลย ขึ้นมาครับขึ้นมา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 คนเราเหมือนจะเยอะกว่าขึ้นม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 า
เฮ้ยเขาจะยึดสามเสาเขาจะยึดสามเสาเขามากลางเขามากลางเขามากลางเยอะเขามากลางเยอะ
ยึดไม่ได้ มันยังยึดไม่ได้
ใช่ใช่แต่แต่เขาจะยึดสามเสาที่เขามากลางเยอะมากเลยสามสี่ตี้อ่ะเขาวิ่งขวาแล้วครับเขาวิ่งเสาใกล้แล้วเขาวิ่งเสาใกล้แล้ว
งั้นเราเอาเก็บเสาเก็บบ้านเขาก่อน
งั้นก็ดันเขาไปเลย ดันเขาทะลุเข้าบ้านไปเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
สองดันบ้านเขาเลย
อยากเล่นสามเสาเหรอวิ่งเข้าบ้านเลย เดินลงมาเลย มาคอขวดมาคอขวดอย่าเพิ่งถึงบ้านใจเย็นๆใจเย็นเราต้องเอาบอสก่อนใจเย็นๆใจเย็นมันยังมันยังมีเวลาอยู่
ตีบอสตีเลยค้ำคอขวดให้แล้ว
ค้ำคอขวดไว้แล้วเอาบอสให้ได้นะบอสเกิดครับ เอ็ม วี พี ดูตำแหน่งเอาเดี๋ยวนี้ครับเอาบอสก่อน สู้ได้ถ้าเขาไม่ส่งคนมากลางเขาเสร็จแล้วเขาพลาดแล้วบนได้ใช่ไหมพี่มีนชื่อขึ้นล่างได้ไหม
เออเออหนึ่งนะเสาใกล้เรามาชนเสาใกล้ด้วยเรามาชนเสาใกล้ด้วยนั้นเขาจะเอาสามเสาจริงๆนะเนี่ยเราตีไม่ทันหรอกถ้าไอเนี่ยเฮ้ยแรงอยู่นะฟินิกอะกรุ๊ปสามมาเสาใกล้ครับกรุ๊ปสามมาเสาใกล้
กรุ๊ปสามไปตามพิวที่เหลือดันขึ้นบ้านเลย
มีอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งด้วยนะกรุ๊ปสามมาเสาใกล้ก่อนแต่ว่า
ขึ้นมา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 
นี่บอสบนไงเขาบอกให้มาบอสบน
กรุ๊ปสามเสาใกล้กรุ๊ปสามเสาใกล้กรุ๊ปสามเสาใกล้
เนี่ยเขานี่
โอ้ยเสีย
เข้าไม่ได้
เรา
ใกล้จะนับเวลาโซนนับเวลาหินแล้วเตรียมนะเตรียมนะ ขึ้นไม่ไหวปะเนี่ยดูทรงแล้วไม่ล้มๆมัน
เสาใกล้มาเร็วมาเร็วกดกดดิซาไซวันไปมาแล้วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยแม่มันจะยึดเสา
ไอ้เหี้ยเต้นสั่งตายมาละ
ต่อไปเข้า
มันเต้นตรงคอขวดเลยมันเต้นคอขวดเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยวิ่งอย่าอย่ายืนแช่อย่ายืนแช่
ผมตายแล้วเดี๋ยวผมไปอยู่ใกล้ให้อยู่ใกล้ให้
ผมหน่อยได้ไหมหน้าบ้านม่วงเหรอครับโอเคได้ครับ
ขึ้นหินบ้านเขาไหวไหม
เข้ามายึดเข้ามายึดเข้ามายึด
กำลังเข้าขวาให้อยู่กำลังเข้าขวาให้อยู่เยอะไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เยอะเยอะไอ้เหี้ยแม่งเต้นสั่งตายกูตายแน่เอาไม่ใช่เต้นหลับ
ใครตายเกิดวิ่งมาเติมขวา
ใครเกิดวิ่งเติมขวาเลยครับ
เกิดวิ่งเติมใกล้เลย คนพอๆกันเลยเนี่ยเรากับเขาอะ
ตกไปลงสวนว่า
โอ้
มีสวน
เขาได้เขาได้คนไม่พอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามามาเข้ามาเข้ามา
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว เข้ามาเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบหยุดแล้วหยุดแล้ว
เห็นไหมเขาจะยึดสามเสา
หน่อยเล่นอย่างนี้กันเลยเหรอ
ใช่มันเล่นง่ายเลยเออใครว่างไปเสาซ้ายหน่อยนะครับ
บอสบอสคู่คู่ครับคู่ซ้ายบนครับ
บอสเราได้บนเราได้ล่างแต่กินได้สองตัวเลยถ้าได้อีกสองตัวได้หินหนึ่งละต่อเลย
เดี๋ยวกลางมันจะโถม
ลากลากเดี๋ยวลากมาลากมันลงนิดนึง
ได้ตัวหนึ่งครับได้ตัวหนึ่ง
ลุก
ไม่มีใครเลยตรงเนี้ย
สวย ขาดอีกตัวหนึ่งได้หินละ
ขาดอีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นกลางเลย
แล้ววิ่งขึ้นกลางเลยเตรียม
อ้ายมาหลายตัวแท้เราถอยละแค่นี้ไม่มีใครอยู่กับผมเลย
มีคนตีหินบ้านเราอยู่อ่ะไหวไหมน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ไอ้ม่วงม่วงม่วงมาตี
เราไปตีบ้านเขาเราไปตีบ้านเขา
มีไม่เยอะไม่เยอะ
เล็กเรื่อย เล็กเรื่อย
กรุ๊ปสองขึ้นกลางนะครับกรุ๊ปสองขึ้นเลย
เรื่อยเรื่อยเรื่อยเล็กที่เออ
สวย
ตีหิน
สวยสวยสวย
ได้หินได้หินแล้วได้หินแล้วเตรียมเลย
ฆ่าตัวกลางพื้นม่วง
เขาลงมาเราวิ่งขึ้นกลางไหวไหม เขาลงมาเอาสักขวาละเห็นเลย
ขึ้นกลางเลยครับขึ้นกลางเลย
เข้ากลางครับไม่งั้น ตัดตัดเขาก่อนเขาจะเขาได้เสากลาง
ตัดเขาไว้ก่อนตัดเขาไว้ก่อนตัดเขาไว้ก่อน
จะขึ้นกลางเราชนะเลยขึ้นกลางชนะเลย
เข้าเสากลางนะครับจบเลยครับจบเลย
ถ้าวิ่งขึ้นกลางมันต้องวิ่งตรงนะถ้าวิ่งมาแนวข้างขวาเนี่ยเสร็จเลยว่าเขาถอยลงมาแล้วเขาไถลงมาเขาไถลงมายืนงัดไว้ก่อน งัดให้เขาเข้าไม่ได้
วิ่งตรงขึ้นกลางเลยครับ
ใครขึ้นกลางอ่ะวิ่งขึ้นเส้นตรงไปเลยวิ่งตรงไปเลย
คลองกลางอยู่ครับคลองกลางอยู่
อะไรวะ
เข้ามาช่วยหน่อยแล้ว
งัดไว้งัดไว้งัดไว้ยังได้อยู่งัดไว้ชนไว้ก่อน
ยืคลองกลางไว้อยู่ครับเข้ามาหน่อยแล้ว
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้กลางขยับแล้วยื้อไว้ยื้อไว้เขาเห็นแล้วเอ้ยขวาขยับแล้วเหมือนกัน
กลางขยับแล้วขึ้นแล้ว
เออเออขวาคืนแล้วขวาคืนแล้วสวยสวย
ขวาได้อยู่ขวาได้อยู่ โอ้ย
เชยขวาขยับแล้วโหกลาง
กลางกลางเติมอีกกลางเติมเขามาเยอะแล้วเขามาเยอะแล้ว
ขวาขวาเติมขวาขวาเติมขวาก่อน
ขวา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 ก่อน
ขวาโดนหนักขวาโดนหนักขวาจะโดนนะเนี่ย อุ้ยยับ เติมขวาเติมขวาเติมขวา เอ
เออ้
ย
อะไรวะ
ขวา
หินบ้านเขาอ่ะ
อ่าที่สอง
หินบ้านเขาไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
ที่จริงเราต้องกลางก่อนกลางมาสองเสาไง
ใช่
ไม่ละเมื่อกี้ขวาคนมันน้อยแล้วเขาได้เขาโถม พอเขาได้กลางแล้วเขาก็โถมขวาเลยแล้วเขาก็ยึดสามเสา
ไม่คิดว่าเจองานสามเสา ไม่เจออย่างนี้นานมากละ
จบหรือยังเนี่ยทำไมมันยังอยู่ในกลาง
จบละไปขอบคุณครับแยกย้ายเลยจ้ะขอบคุณครับ
ครับแพ้ครับ
แล้ว เฮ้ยนี่มันมูลจริงเหรอ พลาดนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้เจอแผนสามเสานานมากๆละ
แม่ภาษาสาวแล้ว
สุดท้ายให้เจอเลย
คนเราไม่พอ
คือโคตร
จริงๆแล้วเขา
วอมันงัดกันด้วยคนอยู่แล้ว
สู้เราไม่ได้เลยนะนั่นอ่ะ
เอ้แต่ตอนขึ้นบ้านเขาอ่ะผมตายก่อนไม่เห็นว่าเป็นยังไงอ่ะเสียดาย
ก็บอกกิวนี้มันกิวซันอยู่
อืม
แต่ฟินิกมันก็ไอ้นี่อยู่
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
เออไป
ขอบคุณครับแยกย้ายเลยจ้ะ
ขอบคุณครับทุกคน
อ้าว ผิดคนพี่โอ๊ตโทษทีโทษทีผิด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  เคลียร์คนเคลียร์ผิดอีก